มีการพักรับประทานอาหารหลังจากนั้นนะครับในช่วงของ
สวยไหมครับ สวยไหมฮะ
สวยมากค่ะ
บ่าย
ลายเป็นเอกลักษณ์เป็นลายปลาของจังหวัดพะเยาค่ะ
แน่นอน แต่ในช่วงเช้านี้ จะเป็นการร่วมรับสู่
ก็วันนี้นะครับก็จะมี สอนวิธีการเพ้นท์ลายนะครับสำหรับงานเซรามิก ที่เราเผาดิบแล้ว แล้วก็เอามาเพ้นท์โดยใช้ สีเพ้นท์ใต้เคลือบนะครับ เป็นลวดลายโบราณลวดลายของจังหวัดพะเยานะครับ ก็หลังจากเพ้นท์แล้วนะครับ เราก็นำไปชุบเคลือบแล้วก็เผาเคลือบ ออกมาเป็นชิ้นงานที่มีความสวยงามตามฝีมือของแต่ละคนนะครับ ถ้าคนไหนที่มีฝีมือดีก็ได้ผลงานออกมาที่สวยงามยอดเยี่ยมมีคุณค่านะครับ คนไหนที่พอใช้ได้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ใช้เองได้ ถ้าฝีมือดีก็ไปจำหน่ายได้เป็นอาชีพได้ในอนาคตครับ นี่นะครับเป็น
ดูพิธีการเรื่องของการฝึกอบรมได้เลยนะครับ
เทคนิคการ เพ้นสีโดยสีที่ได้นะครับได้จากหินน้ำตกสีน้ำตาลนะครับ
ขอเรียนเชิญเลยฮะ ห้าจำปี นะครับ ท่านรองยามาแล้วนะครับเรียนเชิญท่านเลยครับ
ได้จากหินน้ำตกสีน้ำตาลแล้วก็เพ้นลงไปแล้วก็ฉลุลาย
เทศบาลตำบลท่าจำปี
เป็นลายโบราณลายเวียงบัวเช่นลายปลาตัวนี้เป็นลายปลาเวียงบัว
ขอบคุณท่านนายกพิจิตรมาลี ตี สดนะครับ
บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ
เจ้าหน้าที่
นี้จะเป็นลักษณะชิ้นงานที่เราเพ้นสีใต้เคลือบนะ ซึ่งจะสอน ให้กับชุมชนในวันนี้นะครับ อย่างสีเนี้ยเป็นสีที่ได้จากหินน้ำตกสีน้ำตาลนะครับ เราทำเป็นการเพ้นสีใต้เคลือบเผาที่อุณหภูมิ 1,300 องศาเซลเซียส
ที่ผมสเวที่วงนะครับ วันนี้ก็มาปะมาพบกันแล้ว ตอนนะครับทุกท่านสู่บรรยากาศ ตอนต้อนรับปีเลขาจังหวัดนะบรรยากาศที่บัวเป็นกันเองวันนี้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เฮือนปฏิมาสมีวัตถุประสงค์โครงการดังนี้ 1เพื่อสร้างรายได้เพิ่มโอกาสสร้างนวัตกรรม และสามารถพัฒนาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าจำปีโรงเรียนบ้านใหม่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
นายกอัคราพงษ์เผ่า นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะครับจะมา ปฏิบัติหน้าที่ประธานเปิดโครงการอบรมในวันนี้นะครับแต่เนื่องด้วยติดภารกิจนะครับได้มอบหมายให้ผม ได้ปฏิบัติหน้าที่แทนทางเปิดโครงการพะเยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาในครั้งนี้การฝึกอบรมในครั้งนี้จะอำนวยประโยชน์
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนงานประติมาเซรามิกนะครับ บ้านสันมีแก้วนะครับ ฝั่งพวกนี้เราได้พัฒนาขึ้นนะครับ สี่ได้รับการ อนุเคราะห์จากกระทรวง
อาจารย์จะสอนตามเนื้อหาวิชาที่ให้เอกสารเปิ่นไปก่อนกอแล้วเสร็จแล้วเปิ่นเข้าใจในหลักวิชาการแล้ว อาจารย์ก็จะไปอบรมให้ความรู้ในภาคปฏิบัติ เพราะตรงนี้จะเป็นภาคปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่นะจ๊ะเดี๋ยวอาจารย์ช่วยอธิบายว่าอาจารย์ จะสอนหรือถ่ายทอดความรู้ของอาจารย์เนี่ยให้เปิ่นจะได้หลังจากอบรมแล้วจะมีการต่อยอดนะเจ้าเนาะจะมีการเชื่อมโยงกันจะได้นะเจ้าเนาะเพราะว่าผู้เข้าอบรมเนี่ยบางท่านก็อยากจะเป็นอาชีพเสริมนะเจ้าเนาะซึ่งอบจเขาก็ส่งเสริมเรื่องนี้อยู่แล้วนะเจ้าเชิญอาจารย์ให้ความรู้เลยค่ะ
ทุกคนจะได้แก้วกับจานทองนะครับคนละหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าใจ
อาจจะใส่สีน้ำเงิน
เอาฟองน้ำชุบน้ำเก็บออกเหลือสีนี่สีน้อยๆ เอาเพ่น
หัวร้อนน้องแมวอยากได้ประหยัดกาแฟ
จะเป็นบางๆ การทำเมื่อสีเจือจางนี่คือการผสมน้ำนะครับ
วัดแมววัดแมว
เขาผสมน้ำนักต่อใดสีมันจะจางลงเท่านั้น เดี๋ยวผมมีแจงที่สองนะครับ
นี่จะไม่รู้ที่ผ่านมาที่ตรงนี้
วันนี้นะครับวันนี้เราต้องเอาชุดนี้ให้งานนะครับ วันนี้เราไม่ได้รับชุดนี้ เราต้องมี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้แจกดินสอนะ
ไป ล้างบางๆก่อนนะครับ
ตอนนี้นักเรียนดินสอค่ะก็เราไปในนั้นเนี่ย
เพราะว่า
เราไม่กันง่ายดี
เลือกไปเอาดีไซน์เลยนะครับว่า
นี่ของคุณยายนะ ได้ตรงนี้แหละเนี่ยประมาณนี้แหละ
โอ้โห งามขนาด
หลังเป็นลายเส้นก่อนนะครับ แล้วก็เป็น ลาย ทึบนะครับทำเฉพาะลายเส้นนะครับ
อ๋อนี่ไงอย่างนี้
หรือถ้าเราตัดออกนะครับ
นี่ไงคุณยายเอาไหม
ตัดออกไปเป็นช้าๆไปเลย
เอามันก็เป็นตัวนี้ก็ได้ยายอยากเอาเนี่ยชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้น
ถ้าลงกระดาษเรียบร้อยเสร็จมั่นใจแล้วก็ลองว่า
คุณยายเองคนเดียวก็ได้
แบบนี้ครับ เราต้องใส่รายละเอียดเลยแบบล่างแบบง่ายๆก่อนพอเราเห็นสีแค่เราไปใส่รายละเอียดลายเส้นเพิ่มเติมนะครับ ใส่เงาใส่อย่างนี้นะครับ
อยากเนี่ยจะได้ เนี่ยดอกไม้เดียว
ในระหว่างนี้นะครับเราก็จะมีเบรกแจก
ตอนนี้ถ้าคนไหนง่วงนะเจ้าเอามาเจ้าผมมีเบรกให้นะเจ้าแก้ง่วงค่ะ กินไปตัวเงียบไปตัวเจ้าเฮียนหูยังมีความสุขนะเจ้าเนาะ
ลองสเก็ตไป ชิวๆนะครับ ก็มั่นใจกันลงกระดาษ
ค่ะ
นะพวกนี้เอาไปลงสีกันตอนปลายพุ่นนะครับ เอาไปลงสีกันตอนปลายพุ่นนะครับ เส้นเข้มนะครับใช้เส้นอ่อนๆนะครับ
ที่แม่เปิ้นวาดรูปตัวเก่างาม งามแต่นะจะ
นี่เป็นตัว
เสร็จแล้วค่ะ
มีความรู้สึกยังไงไหมครับที่สามารถทำได้ขนาดนี้ครับ
โอ้ยสนุกค่ะไม่น่าเชื่อว่าผลงานของตัวเองจะออกมาสวยอย่างนี้
เป็นครั้งแรกในชีวิตเราที่ทำแบบนี้
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โอ้โห อันนี้ต้องเป็นสมบัติที่ต้องรักษาไว้
ต้องรักษาไว้ค่ะนี่จะไป ดื่มกาแฟอย่างอร่อยอร่อยเป็นฝีมือของตัวเองค่ะ
เรียกว่าแก้วประจำตำแหน่ง
ใช่ <laughs> แก้วประจำตำแหน่งมาแล้ว
คิดไว้ก่อนไหมว่าเราจะทำได้
ไม่ได้คิดหรอกค่ะก็ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะให้เราปั้นก่อนไม่ได้เอามาให้วาดรูปและเพ้นท์
อืม อืมอืม
ก็เลยเอาแบบง่ายๆเป็นคนชอบดอกไม้
อืม เป็นคนชอบดอกไม้
ก็เลยเอาดอกไม้ก่อนเอาง่ายๆก่อนค่ะ
ครับ แล้วคาดว่าในส่วนถ้าไปเพ้นท์ลงสีแล้วออกมาแล้วเนี่ยมันสวยงามอย่างที่เราตั้งใจไหมครับ
มันต้องสวยแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้สีดอกไม้ให้มันสดใส
ก่อนที่จะออกมาเป็นแบบเนี้ยคิดหนักไหมครับ
หนักไหม
ก็คิดหนัก หนักอยู่ แต่พอทำไปแล้วก็ภูมิใจอะทำได้
อืม
ออกมาพอดีพอดี อยากให้สวย ก็ไม่สวยเนาะครั้งแรกในชีวิตอ่ะ ภูมิใจละที่ทำได้ออกมาอย่างนี้
หนึ่งเดียวนะในโลก่เลย
ใช หนึ่งเดียวในโลกเลย
<laughs>
ที่ตัวเองละ
นี่คืออะไรวะจูจู
จุฑารัตน์
เคจุครูจุ
จู จู อ่าจูเอาจูเฉยๆชื่อจริงๆชื่ออะไรฮะ
จุเฉยๆค่ะ จุฑารัตน์
จุฑารัตน์
ค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ
ครับ เป็นครูหรือเปล่าฮะ เป็นครู ตอนนี้เรามาวาดเองอะตอนให้เด็กๆวาดเนี่ยมันแตกต่างกันครับ
แตกต่างกันค่ะ
ตอนนั้นสั่งเขาวาดเนี่ย
สั่งวาดเธอต้องวาดให้สวยนะ
แล้วตอนนี้วาดเอง
ตอนนี้วาดเอง
สวยกว่าเก่าไหมครับ
สวยสวย สวยก็สอนเด็กนะ มีภูเขาสองลูก
พระอาทิตย์มีต้นไม้มีต้นมะพร้าว ทุ่งนา มีบ้านมีตูบโอ้โห
ง่ายๆครับเราต้องไป ครับ
สวัสดีอาจารย์มีความสุขไหมครับได้วาดตรงนี้
สีครับ ไม่ได้ว่ากันง่ายๆ
ของพยางที่มีความหมายเลย
ค่ะ เพราะว่า มันมีทุกอย่างในนั่นในออนในออมกระหยาเลย
รู้เอาแครอทมาฝาก
น่าสว่าแครอทมาฝาก
แครอทแครอท
โอ้โหเพลงนี้เมื่อก่อนม่วนขนาดนั้นแหละ ซากุระ
ค่ะดอกซากุระนะคะ
นึกถึงญี่ปุ่นฮะ
นึกถึงญี่ปุ่นเพราะเพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นมาค่ะ
มาได้
อยากต่อยอดนะคะ
มันจะเป็นแบบภาพลายเส้นมาจากเจ้า
ขอบพระคุณค่ะภูมิใจที่สุดเลย
อ๋อ
ก็บอกนายกอบจ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อันนี้เป็นลายอะไรครับเนี่ย
เจ้าตีอบรมนี้มีห้องน้ำอยู่ข้างๆใครอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำได้นะเจ้าค่ะ
ดอกทานตะวันค่ะ ก็มี ผึ้งมาตอมกินน้ำหวาน อ๋อ
อันนี้เราเฮียงกันยังมีความสุขนะเจ้าเนาะกินไปเต้ยบาดไปเต้
น้ำผึ้งเนาะ
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ยน้ำกันเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ทำ
เจ้า
ไม่เคยเรียนรู้เพิ่งครั้งนี้ครั้งแรก
ไอหิวก็กินเลยนะเจ้านะ ไข่หวานน้ำกระโชว์ตัวอย่างให้นะค่ะ
เชื่อฝีมือตัวเองไหมครับว่าทำได้ขนาดนี้
วันนี้หนูมีนักข่าวช่องห้าเดี๋ยวออกทีวีหนังของเราเนี่ยนะเบิดแมลงล้อพอแล้วเซอร์
100% ทำฝีมือตัวเองนะจริงๆแล้วประมาณ 20% เชื่อฝีมือตัวเองแต่พอทำออกมาแล้วก็
ดูเหมือนแต่ว่าคนที่จะ
70% ได้
เกินคาด
ฝีมือลุงอีนะครับในการล่า
พออาจารย์สอน แล้วก็ 70% ได้แล้วยังไม่เต็มร้อย
กำเดียวกันเรียบร้อยแล้วครับ